เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เก็บข่าวเล่าเรื่องเมืองสุพรรณประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกันนำเสนอครับ
เริ่มกันที่ สอง มิถุนายน ที่วัดแคตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี มีพระครูไพศาลธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดแค เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนา ถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนางมนทาฉันทดิลก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ปลัดจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนร่วมพิธี
สาม มิถุนายน ที่บริเวณอาคารโดม เจ็ดสิบ ปี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์และสามเณร สี่สิบแปด รูป ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด พร้อมด้วย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนร่วมพิธีโดยมีพระสุพรรณวชิราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าอาวาสวัดดอนเจดีย์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
สาม มิถุนายน ณ วัดธรรมมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ผู้นำชุมชน และประชาชนเข้าร่วม
สาม มิถุนายน ที่อาคารโดม เจ็ดสิบ ปี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่มทอง พุ่มเงิน และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ศาลอัยการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด คณะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนเจ้าหน้าที่และประชาชนในจังหวัดร่วมพิธี
ห้า มิถุนายน ที่คลองท่าว้า บริเวณวัดจำปี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และพิธีเปิดฤดูคุ้มครองสัตว์น้ำจืดมีไข่ วางไข่ และเลี้ยงตัวอ่อน ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือฤดูน้ำแดง โดยมีพระมหาภานุพงศ์ ฐิตวังโส เจ้าคณะตำบลสระแก้ว เจ้าอาวาสวัดจำปี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวนวพันธ์ อินสกุล ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายไพศาล สุขปุณพันธ์ ประมงจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนามคลี ผู้นำชุมชน และประชาชนเข้าร่วม
ห้า มิถุนายน ที่ห้องที่ปรึกษาชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี และนางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัด ให้การต้อนรับกองประกวด มิสยูนิเวิร์สสุพรรณบุรี สองพันยี่สิบห้า และผู้เข้าประกวด สิบห้า ราย ซึ่งมีกำหนดจัดกิจกรรมเก็บตัวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มิถุนายน
หก มิถุนายน ณ ลานบ้านแม่ขวัญจิต ศรีประจัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดโครงการ การศึกษาเรื่องการเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพ โดยการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการดูแลผู้สูงวัยเปราะบางติดบ้าน ผ่านโมเดลการผสมผสานนวัตกรรมทางวัฒนธรรม ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ฉัตรชัย มิ่งมาลัยรักษ์ ประธานกลุ่มนักศึกษา หลักสูตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ปทพ สิบเอ็ด กลุ่มที่สี่ นางนิชาหิรัญบูรณะทุวธรรม ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คณะนักศึกษา ปทพ สิบเอ็ด กลุ่มที่สี่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี รพสต ผู้นำชุมชน อสม เยาวชน และประชาชนผู้สูงวัยในพื้นที่เข้าร่วม
เจ็ด มิถุนายน ที่บริเวณศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันแรลลี่ สานสัมพันธ์ครอบครัวครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เส้นทางสุพรรณบุรีหัวหิน ชิงถ้วยนายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีนายวีระตั้งวุฒิไกรวิทย์ ประธานหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงานพร้อมด้วยคุณจงกลนีชัยองค์การ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรี คณะกรรมการหอการค้าจังหวัด สื่อมวลชน และผู้เข้าร่วมการแข่งขันเข้าร่วม
แปด มิถุนายน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ ณ วัดพระลอย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี โดยได้รับโลหิตบริจาคจำนวน ยี่สิบเก้า ยูนิต มีผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตา สิบสี่ ราย อวัยวะ สิบสอง ราย
แปด มิถุนายน ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี เยี่ยมให้กำลังใจ อาสาสมัครรักษาดินแดน ที่ได้รับอุบัติเหตุจากการไปช่วยเหลือเหตุไฟไหม้
เก้า มิถุนายน ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานพิธีเปิด โครงการฝึกอบรม หลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับกลาง รุ่นที่ สามสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีทันตแพทย์ภาสกรศรีไทย ผู้อำนวยการวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดสุพรรณบุรี ในนามวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร กล่าวต้อนรับ และรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการกลุ่มงานวิจัย นวัตกรรม บริการวิชาการ และบริการทางการแพทย์ และสาธารณสุข คณาจารย์ ผู้ประสานงาน และผู้เข้ารับการฝึกอบรม เข้าร่วมพิธี
สิบ มิถุนายน ที่ห้องประชุมสามชุก อาคาร ห้า ชั้น สอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี นายทรงพลทิมาศาสตร์ ประธานคณะกรรมการส่งเสริม สนับสนุนและแสวงหาวิธีการเพื่อพัฒนาความเจริญก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริม สนับสนุนและแสวงหาวิธีการเพื่อพัฒนาความเจริญก้าวหน้าของมหาวิทยาลัย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าร่วมในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการ
สิบเอ็ด มิถุนายน ณ ห้องประชุมหลวงทรงพลชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้นางอภิญญาเอี่ยมอำภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุม กลไกขับเคลื่อน การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และประชารัฐระดับจังหวัด ครั้งที่ สามทับสองห้าหกแปด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนวิสาหกิจชุมชน ผู้ทรงคุณวุฒิภาคประชาสังคม และภาคประชาชน เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ในการนี้นางเอกหทัยพนมอุปถัมภ์ พัฒนาการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายสมมาตร หวัดสนิท ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน พัฒนาการอำเภอ นักวิชาการผู้รับผิดชอบงาน เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว
สิบสอง มิถุนายน ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนา รวมพลังสุพรรณบุรีสีขาว ปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร อดีตผู้บังคับบัญชาตำรวจปราบปรามยาเสพติด นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี รองผู้อำนวยการปปส.ภาคเจ็ด รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัด หัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา อสม สื่อมวลชน และภาคีเครือข่าย เข้าร่วม
สิบสอง มิถุนายน ณ ห้อง Royal Jubilee Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการ พลังสตรีเพื่อการพัฒนา เสริมสร้างโอกาส สร้างอนาคต โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยพัฒนาการจังหวัด นำผู้นำสตรี จากอำเภอศรีประจันและบางปลาม้า รวมกว่า ยี่สิบ คนเข้าร่วมงาน
สิบสาม มิถุนายน ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคาร ห้า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานมอบประกาศนียบัตร และปิดโครงการอบรมหลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับต้น รุ่นที่ สามสิบสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ผ่านการอบรมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน ซึ่งเป็นข้าราชการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจากจังหวัดต่างๆ สิบเจ็ด จังหวัด
สิบสาม มิถุนายน ที่ห้องประชุม เอ็ม ซี ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยผู้แทนสำนักงานปปส.ภาค เจ็ด และศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมประชุม ศูนย์ปฏิบัติการติดตามเร่งรัด การบำบัดรักษา ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ครั้งที่ เก้า ทับ สองห้าหกแปด โดยมีพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ เลขาธิการปปส.เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย วุฒิสภา ผ่านระบบประชุมทางไกล ที่ห้องประชุมชิดชัย วรรณสถิต อาคาร สอง ชั้น สาม สำนักงานปปส.ไปยังศูนย์ดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด และกรุงเทพมหานคร
สิบสี่ มิถุนายน ที่ตลาดน้ำสะพานโค้งสุ่มปายักษ์ อำเภอสองพี่น้อง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวต้อนรับศาสตราจารย์พลตำรวจตรีด็อกเตอร์ชัชนันท์ ลีระเติมพงศ์ ประธานหลักสูตรผู้นำพลังอำนาจแห่งชาติ และคณะผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้นำพลังอำนาจแห่งชาติ รุ่นที่สอง ลงพื้นที่ทำกิจกรรม แหล่งท่องเที่ยวสุ่มปายักษ์ โดยมีวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี นายอำเภอสองพี่น้อง เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี และผู้นำชุมชนให้การต้อนรับ
สิบหก มิถุนายน ที่อาคารหอประชุมอเนกประสงค์ วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม การประกวดเยาวชนต้นแบบด้านมารยาทไทย และมารยาทในสังคม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับจังหวัด โดยมีวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี ผู้บริหารสถานศึกษา คณะผู้จัดงาน คณะครูอาจารย์ นักเรียน และภาคีเครือข่าย เข้าร่วมกิจกรรม
สิบหก มิถุนายน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด เลี้ยงอาหารกลางวันผู้สูงอายุตามโครงการ กาชาดห่วงใยผู้สูงวัย ณ ศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอบางปลาม้า
สิบหก มิถุนายน ณ ห้องประชุมหลวงทรงพลชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี นายรวัฒสัน ศิลปาพิสัน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมคณะนักกีฬาผู้สูงอายุ จำนวน สามสิบห้า ราย และเจ้าหน้าที่จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา และนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โคราชเกม
สิบเจ็ด มิถุนายน ณ หอประชุมอาชาศรีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าพนักงานปปส.ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนสำนักงานปปส.วิทยากร และผู้เข้ารับการอบรม เข้าร่วม
สิบเก้า มิถุนายน ณ โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตก จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ประธานพิธีไหว้ครูดนตรีและการแสดงมุทิตาจิต แก่ศิลปินแห่งชาติ และครูอาวุโสด้านดนตรี โดยมีวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ศิลปินแห่งชาติ ครูอาวุโสด้านดนตรี ผู้บริหารสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายเข้าร่วม
ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ